คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ พิเศษนะคะออก 932 นะคะ แล้วก็883 นะคะ เพื่อนๆเราไม่เข้านะคะ ปกติ 549 แล้วก็ 84 นะคะ อันนี้เราเข้าที่วัดดวงนะคะ VIP ออก 711 แล้วก็ 34 นะคะ เลขเมื่อวานเลยนะคะ วันนี้เพื่อนๆคะวันนี้เราหลุดนะคะ เลขในตารางฮานอยเรามีแต่ต้องเจาะไม่เข้านะคะเพื่อนๆต้องชอบเลขเบิ้ลเป็น 22 นะคะเพื่อนๆแต่ออก 11 นะคะ เลขเบิ้ลออก 11 ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ หวยมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะ เราไปตามกันต่อเลยค่ะ ที่แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะ ตารางฮานอยมีเลข 3 เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 4 เลข 8 แล้วก็เลข 1 นะคะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะ เลขเด่นเป็นเลข 7 กับเลข 4 นะคะ เลข 7 นะคะเพื่อนๆมี 70 ค่ะ 74 นะคะ 78 ค่ะ ส่วนเลข 4 นะคะเพื่อนๆ เลข 4 มี 40 41 นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 48 ค่ะ ตัวกันคือเลข 1 นะคะเพื่อนๆ กันไว้เผื่อเลขเด่นของเราหลุดนะคะ เลข 1 ก็จะมี 15 นะคะเพื่อนๆ 17 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ 18 นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบ 35 นะคะ 55 ค่ะ เลขเบิ้ลค่ะ 73 นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ 58 ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะ วิ่งเลข 7 รูดเลข 4 นะคะ ที่สำคัญต้อมบอกทุกคลิปเลยนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้นะคะนำเลขในตารางฮานอยไปจับคู่กันเองได้นะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยฮานอยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย